พี่น้องมันมาแล้วมันมาอีกแล้วหนึ่งลูกครับ พายุเข้ามาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยแค่แน่อยู่ดอกแล้วงานแม่ป้าแล้ว เก็บดูเขาทาดเจียเขาเรียบร้อยแล้วพุ่นนะพี่น้องพุ่นบางทีมันย่อยลงพุ่นทั้งน้ำโขงพุ่น ปาดบ้านจัดลอยพี่น้องมื้อนี้พายุมาอีกแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับ มันมาอีกแล้วน่าจะเป็นก้อนใหญ่อยู่ พายุฝนมาอีกแล้วครับ พุ่นนะบาดแหล่เบิดเลยพี่น้อง เออเถอะ จักใส่ขีตะเวนดอกขีตะเวนตกพี่น้องเอ้ยบ่เห็นเลยบาดนี้ มืดดำหมดเลยมันมาอีกแล้ว คนน่ะ คนทางน้ำโขงคนตกแล้วครับพุ่น ตกแล้วทางน้ำโขงตกแล้ว อืม เบิ่งบรรยากาศ ฝนตก จักหน่อย แต่ว่าตอนนี้ขี้ฟ้าครึ้มเบิดแล้วครับพี่น้องเอา มาติดตามกันหนึ่งคลิป พายุฝนมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วคุณน่ะลมมาแล้วนั่นตกแล้วบาดนี้ตกอีหลีบาดนี้พี่น้อง อืดเถอะ เมฆดำ เคลื่อนมาแล้ว ตกแล้วสวดสาดสวดสาดมาแล้วพี่น้อง อืดฝนน่ะฟ้ากับห้องฟ้าฟ้า บึมบัมบึมบัมมาแล้วบ้านน้อยจัดลอยฝน มาแล้วครับพี่น้องเอา คนน่ะคือมดสมอง มาแล้วพี่น้องมาแล้วบัดนี้ <laughs> ตกแล้วตกอีหลีบัดนี่ เอ้ย ตกแล้วตกแล้ว ปกปักปกปักมาแล้วว่ามันสิตกเล่นตกอีหลี ตกแล้วตกแล้ว ว่าสิออกเมื่อหน้าได้นี่ เออ มายางแห้งเลยพี่น้องหมดละเก็บเบิดเลย ตกแห้งแน่ ก็ได้ตกแล้วก็ดีเสียได้ มีน้ำใส่หนองใส่หน้า เขาก็ว่านแล้วผู้เฒ่าว่านเขาแล้ว ตกแล้วพี่น้องตกแล้ว ไปไงแอเราเฮ็ดเงื่อนผู้เดียวเรา อุ้ยบาดนี้จังวะ ตกของยางแห้งพี่น้องเลยบาดนี้ ตกแล้วจ้าตกแล้วบ้านน้อยจานลอยฝนตกเรียบร้อย หลังจากที่บลึมบึมบั่ม มาตกจริงๆอุ้ยบรรยากาศแต่เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเนี่ยเบิ้งพี่น้องเบิ้งบัดเลย บรรยากาศฝนตก โอ้นครับพี่น้องเนี่ยไปทางน้ำโขงพุ่นน่ะ เออขาวจากฟากเลยทั้งพุ่น เป็นตะตกแห้งอยู่ได้พี่น้อง ใครอยู่ดอกแล้วบุญแล้วงานแล้วแจกเขาแม่ป้าก็แล้วแล้ว มันจากได้ตกเออใครอยู่ดอก อ่ะตกลงมาบาดนี่ ให้ได้น้ำใส่หน้าให้ได้น้ำใส่หนอง ปลาเลี้ยงไว้ให้มัน มีน้ำหลายๆเนี่ย อุ้ยสิได้ออกมาหน้าแล้วพี่น้องบาทนี่ สิได้มาเบื้องหน้าละบาทนี่ ขอบคุณธรรมชาติ ที่ให้ฝนลงมา ได้มีน้ำมีท่า ก็ได้ให้ เปิดพันท่านยาหาร สรรพสิงสาราสัตว์พอได้อาศัยพ่ายเพิง ขอบคุณน้ำฝน ครับเอ้น้ำย่อยเสียค่ะ ตกแห้งแล้วพี่น้องบัดนี่ เออ บรรยากาศเป็นแต่นอนเว้นแท้ <laughs> แต่ว่าก็นอนไม่ได้ดอกมันสิค่ำแล้ว ถ้านอนมาแรงบ่ละ ตกแห้งครับพี่น้องบัดนี่ ป้าก็ห้อง ว่าล่ะ โอ้ย ยอดสุดยอด ใครได้แต่มันบ่ล่ม ถ้ามันล่มมันสิสาดเข้ามาในเฮือนจะลอยเปียกเบิดนะครับ บ่ล่มปานใดมาเนี่ย มีแต่ฝนไม่มีลม ก็ถือว่าอย่างนี้ตกแบบ ตกแบบนิ่งๆอย่างนี้โอเคดีแต่ถ้าลมมาเนี่ยเปียกหมดเลยเพราะว่าเฮือนน้อยจานลอยเนี่ยมัน มันโล่งมันโปร่ง ครับ แต่บ่มีฝนสาดเข้ามาเลยพี่น้องเพราะว่ามันบ่ล่ม ถ้ามันล่มเนี่ยยืนบ่ได้มองนี่ <laughs> เปียกเบิด อู้อากาศ แบบสดชื่นครับพี่น้อง เมื่อกี้ได้ครับพากัน มั่งเต้นเมียนเต้นนะครับบ้านงาน เฮ็ดบุญแจกเขาแล้วแล้ว มั่งเต้นเมียนเต้นเก็บสิ่งเก็บของ นะครับ พวกโต๊ะตั้งพวกแค่ตะแคหมองนั่งหมองเศร้า เอาไปส่งไปขึ้นเพิ่นเบิดแล้ว บาดที่นี่ ก็เลยขึ้นมานั่งอยู่เทิงเฮือนนี่แหละพี่น้อง ฝนมาบาดนี่โอ้เป็นจังบุญอยู่ ซุ่มซ้ำซุ่มซ้ำ เก็บสิ่งเก็บของแล้วเบิดแล้วอยู่เฮือนงานเฮือนบุญแจกเขาไม่ป้า เรียบร้อยแล้ว ฝนจะตกว่าเป็นจังบุญอยู่ดอกเนาะเอา ซุ่มซื่นบาดนี่ซุ่มซื่น ฝนตกก็ถูกใจชาวไร่ชาวนา นะครับอู้ตกแห้งแล้วพี่น้องคนละ น้ำ น้ำล้นแล้วน้ำท่วมแล้ว ตกข้าวเดียวแนวเนี่ย ขัดตกแง่งๆแนวนี่ข้าวเดียวน้ำเต็มหนอง นะ ตกเตละข้าวเดียวพี่น้องน้ำ น้ำเริ่มหงแล้ว ตกแบบนี้ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ย น้ำอยู่หน้าอาจารย์หลอยเต็มเต็มหนองเลย แต่ว่าเบิ่งดูสิตกโดนบันไดพี่น้อง รถแก่น้ำพอยี่พี่ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน เบิ่งดูว่ามันสิตก จังซี่ โดนบ่ กันตกจังซี่โดนสิออกเมื่อหน้าไปเบิ่งน้ำอยู่หน้า แต่เบิ่งลักษณะแล้วน่าสิโดนเติบอยู่พี่น้องเพราะว่ามัน มันครึ้มแห้ง นะครับมันเป็นตามาแห้งอยู่ เป็นตาตกโดนอยู่พี่น้อง ว้ายฟ้าฮ้อง สุดยอดสุดยอด เบิ่งขี้ฟ้า งวดอากลาก เบิ่งฟังน้ำโขงทั้งคนก็โอ้ เป็นตามีของปลาตามฤดูกาลหลายแท่บาดได้ฝนตกแล้วนี่ อุ้ย เอา ถือใจเศร้าหน้าเศร้าให้ระบาดนี่ นั่นน้ำเริ่มมาแล้วได้พี่น้อง น้ำเริ่มหงแล้ว ฝนตกดี เกษตรกรก็ดีใจบัด นั่นน้ำเริ่มไหลแล้ว ตกสีโดนๆแน่เด้อข้าน้อย ตกสีโดนๆแน่ เสียได้น้ำใส่หนอง ให้น้ำเต็มหนองเต็มหน้าแน่ พอได้ให้ป่ามันซืนมันมวนให้ป่าเลี้ยงไว้อยู่หน้า เสียได้ออกเมื่อเบิ่งน้ำอยู่หน้าน้ำ พาไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอาตกมาแห้งๆตกมาหนักๆขอแต่อย่าล่ม ว้ายฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง เอาขออนุญาตซ้ำนี่พี่น้องครับอันตราย <laughs> ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อฝนตกดีครับบ้านจานหลอย เขมราชอุบลนะครับ ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง ขออนุญาตจบคลิปครับพี่น้อง เอาพูนฝนมาแต่เมืองลาวพูน